สวัสดีค่ะพี่ FC ที่น่ารักของน้องแก้วทุกๆคนนะคะ แต่งตัวแบบนี้ค่ะจะลุยทางไกลนะคะ 21 กิโลนะคะ นั่นก็คือหมู่บ้านท่าเปิมอีกแล้วนะคะ ก็
แต่น้องทำตัวไม่
ฮะ ก็นี่นะคะ เอาของฝากจากพี่ FC นะคะ มาค้างไว้ที่น้องบัวแก้วตั้งนานนะคะ ก็หาเวลาไปไม่ได้นะคะ ก็เลย วันเว้นวันไปตลอดนะคะ ก็เลยเอ้ยไปวันนี้ดีกว่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยเลือกที่จะไปวันนี้นะคะ ที่หมู่บ้านท่าเปิมนะคะ แล้วก็ สาวสวยของเรานะคะ ตะกี้เจอที่งานวัดนะคะ เขาก็เลยบอกว่าเอ้ยอยากไปกับพี่อะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยจัดให้ไปด้วยกันเลยอะไรแบบนี้นะคะ วันนี้เราจะเดินทางไกลนะคะ แต่จะไปประมาณกี่คนนั้นต้องรอดูได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิวบรรยากาศตอนที่ถึงที่นู่นกันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้นี่คือเราต้อง คุยกันว่าจะไปแบบไหนแล้วก็จะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่นู่นเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้น้องๆก็ได้เดินทางออกจากเชียงตุงแล้วนะคะเชียงตุง ออกจากหมู่บ้านลาเบิงนะคะ ก็ออกมาแล้วเนาะน้องๆก็ตามทางลาเบิงนะคะ วันนี้นางเอกป้าเวทเป็นคนขับอีกแล้วนะคะ คนขับตลอดเลยนางเอกป้าเวทของเรานะคะ นี่เลยค่ะวิวก็จะประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ถึงที่จุดหมายปลายทางของเราแล้ว เป็นไงสาวๆขับรถวันนี้
เหนื่อย เหนื่อย เวลาแจ๊บว่าเขาใส่ใบแบบมันซึน
เหนื่อยมากนะคะนี่ค่ะ
สำเริงมันแจ๊บแจ๊บอยู่
มาถึงแล้วเนาะมาถึงแล้วที่ท่าเปิมนะคะ แล้วก็มาพักที่บ้านนี้อีกแล้วนะคะ แล้วก็มาเจอคุณยายเขากำลังทุบสาหร่ายนะคะทำสาหร่ายอยู่นะคะ คุณยายที่บ้านหลังนี้เนาะ แล้วสาวๆของเราเป็นไงบ้างคะ
เหนื่อยมากเลย
เหนื่อยมาก น้องคนขับเป็นไง
ก็เหนื่อยเหมือนกัน
เคยขับไกลๆแบบนี้ไหม
คนขับไม่ค่อยเหนื่อยคนนั่งเหนื่อย
ทำไมอ่ะ ลุ้นว่าเอ้ยจะเป็นแบบนู้นเอ้ยจะเป็นแบบนี้ <laughs> ลุ้นไปกับเขาจนตัวเองเหนื่อยเลยนะคะ นี่นะคะกำลังทำสาหร่ายกันย้อนแสงนิดนึงเดี๋ยวน้องขอถ่ายกล้องหลังดีกว่านะคะ นี่สาวพองนวลของเราก็กำลังจะลองดูนะคะ ลองทำสาหร่ายดูนะคะ ครั้งแรกเนาะเขาจะลองทำ
เอ้ยสมัครโต๊ะ
<laughs> ก็ต้องทุบแห้งๆกัน
โต๊ะหน่อยๆมัน
เราไม่เหนื่อยเหรอ
เราทำไม่เป็น
เราทำไม่เป็นก็ต้องหัดทำไหมคะ อยากจะรู้ว่าครั้งแรกจะออกมาเป็นแบบไหน ลองยกดูสิ
โต๊ะ
ทุกเจ้า
ตก
อ่ะยกอ่ะ
มาต่อยตั้งทีพอต่อยถึงกลาง
เออ
ออกมาสวยงามสวยงามนะคะ น้องน้อง ลองไปลองทำดูสิสักแผ่นหนึ่งอะ
มาลองเลย
<laughs> เปลี่ยนกันลองทำนะคะ เอาเลยค่ะ
ตั้งในตัวตั้งในตัว
นั่นไงคะเขากำลังโรยพริกเกลือแล้ว เราต้องโรยไว้แบบนั้นเลยนะคะ
นี่
แล้วก็ทุบ ทุบอันตั้งข้างมันก็ไล่เนี่ย
ไม่เคยชอบ
ค่ะอันนี้นี่คือสาวๆมาลองทำนะคะ อันนี้น้องดีนะที่น้องมาเจอตอนนี้เลยอ่ะเพราะว่าปกติพี่มานี่พี่ต้องรอทั้งวันจนเย็นเลย
ไม่สวยเลย
<laughs> กว่าที่จะได้เห็นเขาทำนะ
เฮ้ยมันมาลงเสียงดูมันมาลงเสียง
ถูกยังอ่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้ได้แล้วก็สวยงามอยู่เหมือนกันนะอันนี้สวยกว่าของพี่ที่ทำครั้งแรกอีกแล้วเนี่ย
อ๋อ
<laughs> ถือว่าดีค่ะถือว่าดีนะคะ เขาก็กำลังเอาพริกเกลือโรยลงไปเลยแบบนั้นเลยนะคะ
นี่ปะขยาน
แล้วอันนี้คือต้องทำตั้งแต่เช้าแล้วมั้งกำลังจะแห้งแล้วนะคะตากแดดไว้เนาะแล้วก็ข้างบนนี้ก็มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวบรรยากาศที่หมู่บ้านท่าเปิมนะคะพาน้องๆเข้ามานะคะวันนี้ นี่เราก็น้องแก้วน้องจะพาน้องๆไปเที่ยวในหมู่บ้านบ้างเนาะเรามาเราก็ต้องเที่ยวในหมู่บ้านเที่ยวให้คุ้มนะคะคุ้มที่น้องเขาเดินทางมาไกลๆแล้วก็ขับรถมาเหนื่อยมากนะคะ พี่หวังว่าพรุ่งนี้นี่น้องๆคงจะ <laughs> ลุกกันไหวนะคะ <laughs> เพราะว่าเราขับรถครั้งแรกเราก็จะปวดเนื้อปวดตัวปวดไปหมดเลยนะคะเพราะว่าเราขับรถไกลเนาะ นี่เลยค่ะเดี๋ยวจะพาน้องๆเขาไปเดินที่ถนนใหญ่นะคะ มาก็มาเจอสาวงามของเรานะคะสาวงามบ้านตาเปิมเนาะมาเจอสาวของเรานะคะเดี๋ยวจะไปสำรวจ ว่าสาวของเรานั้นตอนนี้ทำอะไรนั่นเองนะคะตอนนี้ก็เดินมากับสาวเนาะ สองคนหายไปแล้ว <laughs> น้องพองนวลกับน้องแสงพองหายไปแล้วนะคะ เขาบอกว่าเขาไปหาเพื่อนเขาเนาะ ไม่รู้ว่าที่ร้านน้องเขาขายอะไรนะคะ นี่ก็มาถึงที่ร้านของสาวงามแล้วนะคะคือเขาขายนี่นะคะน้ำปั่นไม่ใช่น้ำปั่นเนาะซามุก มีหลายแบบหลายสีหลายสไตล์นะคะ นี่เลยเนาะ ก็ขายกันอยู่หลายคนนะคะ น้ำเปล่าก็มีด้วย แล้วอันนี้เป็นที่ไหนอ๋อ
นี่เป็นน้ำของมัน
นมแล้วก็อันนั้นก็คืออ้อย น้ำอ้อยน้ำเกลือหวานนะ น้ำเกลือหวานอุ้ย มีหลายอย่างเลยนะคะเนี่ย เขาเปิดร้านขายแบบนี้กันเลยนะคะดูสิคะข้างทางแบบนี้เลยนะ เหมือนแต่ก่อนเลยนะคะเนี่ย <laughs> เหมือนแต่ก่อนที่น้องแก้วขายเลยนะคะ เอาโคคาซื้อไปซื้อโคคาอันใหญ่อันตะไคร้ตะลวดมาวาง <laughs> หลายอย่างเลยแล้วก็สังเกตเห็นนี่ด้วยนะคะถูกใจจัง นี่ค่ะ ปลาส้มนะคะอันนี้ปลานี่เป็นปลาตัวใหญ่ๆอ่ะหรือว่าชื่อ
อืม ปลาตัวใหญ่ๆ
ปลาใหญ่
ปลานี่เขาบอกว่าเป็นปลาตัวใหญ่ๆนะคะ แล้วอันนี้ลองไว้หึงยังวะนี่นะ
ลองมือวาค่ะ
โอ้ยก็ของน้องมาล่อ
อ๋อก็หาลองหมูวางไว้
ลองมือวาค่ะอืมถ้าลองมือวา
เพิ่งลงเพราะเพิ่งลองไว้เมื่อวานนะคะ ก็ไปเป็นปลาใหญ่เนาะเขาล่ามาจากแม่น้ำนะคะ
เอาเหมือนนะมีเขาสิแตง
ก็น่าอร่อยอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยแล้วก็อันนี้ก็คือสาหร่ายที่ทำไว้เนาะ
กูปวนแต่
ก็
ก่อยเป็น
ครัว
มาเนี่ย
ร้านขายครัวของน้องเขาก็จะมีประมาณนี้นะคะ น้องได้มาเที่ยวที่นี่เป็นไงบ้างคะภูมิใจไหมแล้วสนุกไหม
ก็ภูมิใจค่ะ สนุกดี
สนุกมาก
แล้วตอนมาล่ะรู้สึกยังไง
ไม่เจ็บขามาก
ไกลไหม
เพราะใส่ ไกลเพราะใส่
ผ้าถุงมา
ผ้าถุงมา
ก็เลยไกลแล้วต้องถามคนขับว่าเป็นไงความรู้สึก
ใช่
ก็เสียวอยู่นะ <laughs> ไม่เคย
จะรอดไหมจะรอดไหม มาครั้งแรกเราก็จะรู้สึกประมาณนี้นะคะว่าเสียวจะรอดไหมพอมาถึงแล้วก็เราได้มาเห็นบรรยากาศที่นี่แล้วก็เห็นความสวยงามที่นี่เราก็ภูมิใจนะคะแล้วก็อยากมาแล้วก็ติดใจกับบรรยากาศที่นี่นะคะเป็นแบบนั้นไหมคะ
เป็นค่ะ
ค่ะ
<laughs> อีกไม่นานคงได้มาอีกแน่นอนค่ะมาจับปูจับปลากันนะคะ
ค่ะ จับปูจับปลา
<laughs> วันนี้นี่เรามาที่นี่ก็ มาทำบุญให้กับ TFC เนาะแล้วก็ได้ทำบุญแล้วก็ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะคะเราก็เสร็จสิ้นภารกิจเราแล้วแล้วก็ได้เที่ยวในหมู่บ้านได้ไปหลายที่มากไปทั้งจับเนี่ยจับอะไรหลายๆอย่างนะคะก็
ฮัลโหล ไปเนาะ
ค่ะ
<laughs> บอกว่าคุณแม่พูดอะไรดีค่ะคุณแม่ไปเอาข้าวมาเนาะเดี๋ยวน้องๆเราไปช่วยคุณแม่ทำดีกว่าไปช่วยในครัวก่อนนะคะ ของบ้านก็ใจดีอีกแล้วนะคะทำกับข้าวไว้รอค่ะอันนี้ก็จะเป็นสาหร่ายทอดแล้วก็แกงผักฮี่นะคะแล้วก็ ต้มยำปลานะคะนางเอกป้าแว่น
อร่อยมากเลย
ชิมหมดแล้วใช่ไหม <laughs> กินก่อนที่จะถ่ายนะ
โอ้อร่อยมากๆเลยรู้ไหม
แล้วก็น้องๆของเรานะคะ อร่อยไหมคะน้อง
อร่อยค่ะ
ต้มปลาน้ำโหลยกับปลานี่ของเรานี่แตกต่างกันไหม
ไม่เหมือนกัน อันนี้อร่อยกว่า
ยังไม่ได้กินเลย
ฮะยังไม่ได้ทานปลา <laughs> ยังไม่ได้ทานปลาเลยเนาะ เอาเลยค่ะ รสชาติเหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันแตกต่างกัน น้องแสงพอง ค่ะ <laughs> หิวข้าวไหมคะขับรถมาตั้งเหนื่อยเลยตั้งไกลเลย
ก็นิดๆ
นี่จากทานข้าวเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาดูการลอกสาหร่ายเนาะออกจากแผ่นที่เราตากนะคะเพราะว่าตอนที่เราตากนี่เราจะตากแบบมันยังไม่แห้งเนาะ อันนี้คือแห้งแล้วนะคะ ถ้าหากว่าทำไม่เป็นนี่คือลอกออกมาได้ไม่สวยขนาดนี้นะคะ
ถามเห็นครับ
นี่เลยค่ะ
มันแปดเนาะ ที่บอกเหมือนช่องเหมือนได้นะ
ถามไปแอมนะ
อืม แต่กัน
แต่
ตามกุยย่อมตังไม่เอ้ยกันแต่ช่าง
我们讲我搞的ไก่
นี่เลยนะคะกำลังลอกนะคะ
ไก่เลย
จังเดียวฮัทถามผมแต่เดี๋ยวมัน
ลอกสาหร่ายนะคะ
เห็นนะ
จนมาแล้วไอ้มันจะซ่า
มันจะมีฮัทถาม
สวยงามมากนะคะ
อันนี้สีมันแคบมันเท
สาวๆลองดูไหม
ยังมันเขียนน่ะ
ห้องวนไว้
<laughs> กลัวมันจะพังนะคะ
คือเขามากนะ
สาวๆไม่กล้าลองนะ <laughs> ลอกออกมาแบบสวยงามเลยนะคะเนี่ยอันนี้คือเขาเป็นมืออาชีพเนาะเขาทำทุกวัน
คือมันแค่นี้
แค่นี้นะโอ้
นี่เลยนะคะสวยงามหน้าตาก็จะกลมๆแบบนี้ออกมาสวยงามแบบนี้เลยนะคะ
ยชุดนี้นะ
จากเราทานข้าวเสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ได้ของฝากกลับเยอะมากเลยนะคะ ตอนมาก็เท่านี้ตอนกลับก็เท่านี้นะคะ <laughs> ไปกับนางเอกป้าแว่นนะคะ ส่วนสองสาวก็ลุยไปก่อนแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องวัวแก้วด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณค่ะแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย